เรื่องจริง Night Life นำเสนอโดย Scott ABC Drink ขอบคุณผู้ชมทั่วประเทศเลยนะครับ ที่อยู่ด้วยกันยามดึกแบบนี้ที่เรื่องจริง Night Life นะคุณผู้ชมครับ Yes or No เนี่ยเป็นหนังที่ทำมาถึง 2.5 ภาค อย่าเพิ่งงง มันทำมา 3 ภาค
ใช่
เราก็เล่นหมดทั้ง 3 ภาคเลยใช่ไหมแต่เขาเรียกสุดท้ายว่า
ค่ะ
2.5 คือเรื่องนี้มันดังทั้งไทย
ใช่
ทั้งจีน ทั้งไต้หวันไปที่ฮ่องกงซับไตเติลนี่ขึ้นไม่รู้กี่ภาษาเหมือนกัน อ่ะนั่นคือความสำเร็จของ Yes or No พี่ถามตีนาหน่อยว่า พอสำเร็จดังขนาดที่จีนแล้วเนี่ย step ต่อไปสำหรับงานวงการบันเทิงและนอกวงการอ่ะ ตอนนั้นวางว่าไงบ้าง
ตอนเด็กๆอะค่ะตอนเด็กๆไม่ได้คิดอะไรเลยคิดว่าตอนนั้นหนังหนูฉายตอนกำลังจะขึ้นปีหนึ่ง
ใช่ เหรอ
ใช่ค่ะ19 20
เออ
ก็เพิ่งเฟรชชี่เนาะเราก็ไม่ได้วางแผนอะไรแล้วตอนนั้นก็แค่คิดว่าตอนนั้นมันเด็กอยู่อะเราก็แค่คิดว่าเราทำงานไม่มีวันหยุดเราอยากได้พักบ้างเหมือนเด็กทั่วไปแค่นั้นก็พอแล้วอะค่ะแบบมันขอวันหยุดแล้วขอให้ไปกินข้าวกับเพื่อนไปเที่ยวกับเพื่อนบ้างอะไรแค่นั้นเองไม่ได้คิดอะไรเลยตอนเด็กๆนะคะ
อืม อืมอืม อืม
แล้วพอเพิ่งโตมาอีก ก็อยากทำธุรกิจของตัวเองเลยลองผิดลองถูกมาตลอดก็ทำหลายอย่างอยู่ค่ะ
ที่เมืองไทยหรือที่เมืองที่จีน
ที่ไทยค่ะสมัยก่อนนะคะก็ทำมาทุกอย่างเลยทำแบบทำรายการทีวีเองเป็นเจ้าของรายการด้วยซื้อแบบ
อ๋อสมัยก่อน
airtime ออกตังค์ทุกอย่างทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ย
เหรอ จริงเหรอตอนนั้นทำรายการอะไรอ่ะ
ชื่อรายการ Ad Friend ค่ะทางช่อง5
โอ้โหทำอะไรยากจริงนะ
ตอนนั้นทำตอนอายุประมาณอยู่ปี3
แล้วเราเป็นเจ้าของรายการเองด้วย
ใช่ก็มีหุ้นส่วนมีเพื่อนๆอะไรเงี้ยก็ไปชวนมาหุ้นอ่ะเธอทำไหมล่ะอะไรอย่างเงี้ย
เออแล้วสำเร็จไหมรายการ
ก็เช่าปีหนึ่งก็อยู่ปีหนึ่งค่ะแค่นั้นเลย
แล้วก็หมดเลย
หมดเลยไม่ทำแล้วเหนื่อย
โลกที่กว้างใหญ่พร้อมให้เธอไปพบ เส้นทางที่ไม่มีวันจบพร้อมให้เธอก้าวไป ยังมีอะไรมากมายให้เรียนรู้ยังมีอะไรมากมายให้ไปเห็นแค่ลองเปิดตาเปิดใจให้มันชัดเจน ให้รู้ว่าโลกเป็นไงชีวิตนี้จะใช้มันให้คุ้มยังไง ก็แค่เธอจะลองเปิดใจออกไปพบโลกใหม่ๆให้ฉันพาเธอไปเอง
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Ad Friend รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับเพื่อนๆในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กและไปทำความรู้จักกับพวกเขาให้มากขึ้นค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวยหวานค่ะ
ง่ายๆ แค่นี้เอง สวัสดีค่ะพวกเราวง The Paper ค่ะ วันนี้พวกเราก็เดินทางมาพบแฟนๆที่เมืองโฮจิมินห์ประเทศเวียดนามค่ะ
จะทำให้เธอนั้นเชื่อใจให้เธอได้รู้ให้เธอมั่นใจ
นี่ไอเดีย
นี่หลายตัวเลยนะคะเนี่ย
หลายตัวเลย เพราะว่าไอเดียนี้เกิดจากว่าคนอยากกินเค้กหลาย ๆรสในก้อนเดียวกัน ตัวต่อไป อันนี้เป็นตัวฮิตมากของที่ร้านอีกเหมือนกันค่ะวานิลามูสเค้กกับสตรอเบอรี่สด
จานนี้อยู่ประมาณสัก170 กิโลแคลอรี่200 กิโลแคลอรี่
แล้วจานนี้ล่ะคะ
จานนี้นี่คือคล้ายๆกันนะครับโปรตีนไม่ได้เยอะไข่มาแค่ครึ่งเดียวเอง35ปลาทูน่านี่พลังงานต่ำมาก จานนี้อาจจะอยู่ประมาณสัก100ถึง120 กิโลแคลอรี่
และตอนนี้ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ Double Tap ทำมาทั้งหมดกี่ซิงเกิลแล้วคะ
ก็จะมีวอนเทอร์ฟังครับตัวแรกเลย แล้วก็เป็นหน้าแก่ซิกแพคแล้วก็ลงมาใต้ดินอีกก็คือ
ก็ไม่มีอะไรมาก
ยิงก่อนนะคะแพ้ยกมือขึ้นแล้วเดินออกจากสนามไปเลย
ไม่ได้ยิงเลยหลบอย่างเดียว
แล้วอย่างอื่นนะที่ทำมา
อย่างอื่นเหรอคะก็ทำโรงเรียนดนตรีล่าสุดเพิ่งปิดไปโควิดที่ปีที่แล้วค่ะก็ทำเปิดมาประมาณ2 ปีกว่า ทำกับพี่สาว
แต่ก็โดนพิษโควิดไป
ใช่ค่ะ
ความดังของเราที่จีนอะ ตั้งแต่10 ปีที่แล้วมันยังต่อเนื่องมาถึงทุกวันนี้ไหม
ต่อเนื่องค่ะแต่อาจจะ drop ลงเพราะว่าคือปกติเราไปจีนอะเราก็บินไปทุกปีอยู่แล้วล่ะค่ะแต่ว่าบ่อยบินน้อยบินเยอะแต่บินทุกปีบินเรื่อยๆแต่พอโควิดปุ๊บไม่ได้ไปเลยเราก็แอบคิดถึงเหมือนกันคิดถึงเมืองจีนเหมือนบ้านหลังที่สองของเราอะค่ะ
งั้นแสดงว่าทั้งตีนาทั้งไอซ์ที่รู้สึกเหมือนกันเลยใช่ไหมว่า จีนนี่คือบ้านหลังที่สอง
คือบ้านอีกหลังเลยค่ะพี่
อ๋อเหรออีกหลังเลย
อันนี้คือบ้านเขาเลยแต่หนูไปกลับมาแล้วเขาอยู่เลย
ตอนนั้นไอซ์ไปนานเท่าไหร่อะ
ไอซ์ไปอยู่เซี่ยงไฮ้ประมาณ6 ปีค่ะพี่พีเคแล้วก็ไปมีธุรกิจของตัวเองก็คือบินทุกปีค่ะพี่พีเคหลังจากเรียนจบก็คือไปต่อไปเรื่อยๆเรื่อย
ไม่แปลกใจทำไมเธอสองคนถึงเรียกว่าเป็นบ้านหลังที่สองนั่นเองนะพี่ถามตินาหน่อยรู้ว่าไม่อยากให้คุยมากเรื่องนี้แต่ถามหน่อยว่า ไปเปิดร้านอาหารไทยที่จีนเหรอ
อ๋อคือจริงๆอ่ะเรามีโอกาสแบบว่าหมายถึงว่าเราได้เหมือนที่ตรงเนี้ยมันดีอะค่ะคือบอกเลยว่ามันอยู่ในย่าน CBD ของเซี่ยงไฮ้ ก็คือดีมากแล้วก็ เราอยากทำอะไรที่เป็นเอกลักษณ์ของคนไทยแล้วที่คนจีนชอบด้วยก็เลยขายก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวอะไร
เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะ
น้ำตก
ต้มยำกุ้ง ก๋วยเตี๋ยวน้ำก๋วยเตี๋ยวแห้งข้าวซอยอย่างเงี้ยค่ะ
คนจีนชอบไหม
ชอบค่ะ
ไอไปกินมาแล้วนะคะ
เนี่ยชวนไอไปกิน
คนเยอะนะคะ
แบบไม่เอาใจเพื่อนนะอร่อยไหม
ไม่เอาใจเพื่อนใช่ไหมก็คือรสชาติคนสไตล์คนจีนนะคะพี่พีเค
ไม่ จริงเพราะว่าคือเรามี head chef แบบเป็นคนไทยคนเดียวนอกนั้นแบบเชฟต่างๆเป็นคนจีนไงเราก็ต้องให้คนไทยอ่ะที่เป็น
อืม
head chef เขาก็คอยคุมเพราะว่าคนจีนก็จะชอบ
จืด
ปรุงรสชาติเขาจืดๆแต่เราก็บอกสูตรเขาแล้วนะ
อ๋อเหรอคือคนจีนเขาไม่ใช้เครื่องปรุงกันเหรอ
ใช่ค่ะ ใช้
ไม่อะไม่
แล้วพริก
เขาไม่ได้ปรุงแบบเรา
น้ำส้มไม่เอาเลย น้ำปลาน้ำตาลเงี้ย
แต่หนูมีพวงนั้นนะที่ร้านนะคะ
แต่ไม่มีคนใช้เลย
ก็ มีบ้างไม่มีบ้างค่ะ
เหรอนี่เห็นทีมงานบอกว่าตินานี่แบบบินไปเสิร์ฟเองเลยเหรอ
เสิร์ฟเองค่ะก็ ตอนเปิดร้านนะคะเราก็โชคดีมากค่ะเขาต้องขอบคุณสถานทูตไทยที่เซี่ยงไฮ้นะคะที่มาท่านทูตมาเปิด
อืม
ตัดริบบิ้นให้ด้วยค่ะ
อ๋อเหรอ
ค่ะ
แล้วจริงป่ะถ้าเกิดไม่เจอโควิดเนี่ย เกือบจะมีสาขา2แล้ว
คือจริงๆต้องบอกงี้ก่อนคือเรามีสาขาแรก ที่หนึ่งตรงห้างคริสตัลแกลเลอเรียตรงวัดจิงอานเสร็จปุ๊บเราก็เปิดสาขา2 ที่
อืม
ตึกWorld Financial ที่สูงที่สุดอันดับ2ของเมืองจีนของ
ฝั่งพูตง
อืม
เซี่ยงไฮ้
อืม
ก็คือตอนแรกเปิด2อันแต่พอเจอโควิดปุ๊บก็เหลืออันเดียวอันที่ย่าน
อืม
CBD นะคะ
อืม
ซึ่งก็คือในวัดจิ้งอัน
คือธุรกิจของตินาเนี่ยคือร้านอาหารไทยก็คือร้านขายก๋วยเตี๋ยวที่นู่นแต่สำหรับไอซ์เนี่ย หันมาจับอสังหา ตั้งแต่เมื่อไหร่
คือด้วยความที่ไอ ชอบท่องเที่ยวอยู่แล้วค่ะพี่พีเคปรากฏว่าเรามีโอกาส เพื่อนเราเนี่ย เขาอยู่เซี่ยงไฮ้อยู่แล้วแล้วเขาก็เลยลองมานั่งคุยกันมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน
อืม
พอแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเสร็จเขาเลยบอกว่าเฮ้ยเขาชอบความคิดเห็นไอซ์เขาเลยบอกชวนไอซ์ไปทำไอซ์ก็ โอเคก็ลองดูพอลองดูปุ๊บมัน
อืม
success ทุกวันนี้ก็ยังเป็นทำงานด้วยกันยังเป็น partner ด้วยกันใช่ค่ะ
อ๋อเหรอ คือไอซ์หันโอเคมี partner ที่ดีและตัวเองชอบ real estate อสังหาอยู่ที่เมืองจีนอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
ถ้าพี่ไปถามคนจีนเขาก็จะบอกว่ามาซื้ออสังหาเมืองไทยง่ายกว่า
ใช่
รู้สึกอย่างนั้นไหม
รู้สึกค่ะแต่ มันแล้วแต่ความชอบของคนค่ะพี่พีเคคืออย่างไอซ์อย่างเงี้ยไอซ์อยู่ที่เซี่ยงไฮ้มาค่อนข้างนานมันเหมือนเป็นบ้านอีกหลังหนึ่ง
อืม อืม
แต่ถ้าถามไอซ์ตอนนี้ก็คือ real estate ในเมืองไทยก็เป็นอะไรที่น่าลงทุนเพราะว่าโควิดตอนนี้ก็คือราคาค่อนข้าง ต่ำลงมาก
อืม
คนจีนก็เลยเข้ามาซื้อที่นี่เยอะแต่ตัวไอซ์เองคือไอซ์จะทำเป็น ห้องปล่อยเช่าอะค่ะในเซี่ยงไฮ้ก็คือ
อ๋อแบบ Airbnb อย่างนี้เหรอ
ใช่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 เลยค่ะ
มีกี่ห้องที่นู่น
ประมาณ3-4ห้องค่ะ
อืม
ก็คืออยู่ใน downtown
ตอนแรกที่ลงทุนไปเท่าไหร่
ขอไม่บอกเลยนะคะ ขอให้บอกได้ไหมคะ
ถามเป็นหลักได้ไหม
ก็
เงินไทย
7ค่ะเป็นของเงินคุณแม่ค่ะเงินไม่เงินไหน
โห <laughs> รักคุณแม่ด้วยนะครับผม
คือตอนนี้ยังไม่คืนแม่เลยไม่อยากบอก
ค่ะขอบคุณแม่ค่ะ
แล้วจากวันนั้นถึงวันนี้ธุรกิจของเรามาได้ไกลขนาดไหนแล้ว
จริงๆโควิดมันก่อนโควิดมันกำลังไปได้ดีนะคะแต่พอมันเป็นโควิดปุ๊บเนี่ยคือมันทำให้ไอต้องหยุดทุกอย่างที่นี่แล้วก็ กลับมามองสิ่งที่เรามีใหม่มันเหมือนมันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะคะพี่พีเคเพราะมันชะงักหมดเลยตอนนี้
เอาแล้วตอนนี้มีคนเช่าอยู่ไหม
ตอนนี้ที่เซี่ยงไฮ้ไม่มีค่ะ
โอ้โห
มีแค่ที่เดียวก็คือในฝั่งของซินเทียนตี้แต่คือเป็นคนจีนที่เขาจะมาจากเซี่ยเหมิน
ซึ่งเล่ามาพี่ไม่รู้หรอกว่าเซี่ยเหมินคืออะไร
ค่ะ
พี่รู้จักไต้หวันแล้วมีอะไรอีกนะเซี่ยงไฮ้แค่นั้นจบ
ค่ะ
<laughs> พี่ไม่เคยชีวิตทั้งชีวิตไม่เคยไปเที่ยวเมืองจีนเลย
เดี๋ยวต้องไปแล้วค่ะถ้าทุกอย่างเปิด
นี่ไงก็พอมารู้จักน้องทั้งสองคนนี้ก็น่าไปแล้วทำธุรกิจในจีนยากไหม
สำหรับไอซ์มองว่าคือทุกที่นะคะมันมีทั้งคนดีและคนไม่ดีไอก็ลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆค่ะพี่พีเคแล้วก็ ยากไหม ไอว่า ไม่ยากนะคะด้วยความที่เราเป็นคนทำธุรกิจแบบตรงมาก คือเราเป็นคนไม่มีเหลี่ยมอะพอเราเป็นคนไม่มีเหลี่ยมปุ๊บ ไอว่าทุกอย่างมันเลย ง่าย พอ มันมีทั้ง fail บ้าง success บ้างมันก็รวมๆกันไปแต่ก็ถือว่าเป็นบทเรียนชีวิตอะค่ะ
ที่นาเคยไปดูห้องที่เขาปล่อยเช่าไหม
ยังเลยค่ะ
มี 3-4 ห้องไม่เคยไปเลย
ไม่เคยเขาพาไปเที่ยวอย่างเดียว <laughs> ไปถึงปุ๊บขึ้นตีน่าจะทำงานไงค่ะแล้วก็ว่างแค่ช่วงค่ำหัวค่ำไปถึงดึกอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อไปถึงปุ๊บเที่ยวอย่างเดียวเลย
ตีเขาจะมีแบบ แฟนคลับเขาเปิดห้องให้โรงแรมแบบว่า
จริงเหรอ
ดีแบบ 5 star hotel นะ
ไม่ใช่แฟนคลับหมายถึงว่าสมมุติว่าเราไปอีเวนต์ใช่ไหมคะสมัยก่อนอะคือเรามี agent ที่จีนเราเซ็นกับเขามายาวๆเลย6 ปีเอเจนซี่ก็คือหมายถึงว่าผู้จัดการเราที่นั่นแหละเขาก็จะดูแลเราก็จะ
อ๋อ
request แบบต่างๆแบบว่าห้องไปถึงนะต้องมีห้องรับแขกนะห้อง
โรงแรม 5
อะไร
ใช
ดาว
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
่
เลยไม่ได้มาแตะ Airbnb 5 ดาวของเพื่อน
เขาไม่ชวนเราไปไงคะเขาไม่ชวน
โอ้ ไอพี่ถามนะขอเป็นไม่เอาไม่ต้องตัวเลขก็ได้ขอเป็นหลักต่อเดือนนะก่อนโควิดเราได้ตังค์สักเท่าไหร่จากการลงทุนอสังหาที่นู่น
แม่เป็นคนเก็บค่ะพี่พีเค ขออนุญาต
แม่เกราะเธอแข็งมากๆเลยอ้าวแล้วมันมีไหมไอ้ปัญหาที่เราเจอ ส่วนใหญ่ปัญหาอะไรบ้าง
มี ผู้เช่า ทำห้องแบบ ของในห้องพังบ้างหรือว่าแบบ มีแบบผ้าแบบสกปรกหรือของบางอย่างในห้องหายอะไรอย่างเงี้ยก็มีบ้างค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร
เป็นแค่เล็กน้อยใช่ไหม
เล็กน้อยใช่
อ่ะพี่ได้ข้อมูลมาเนี่ยบอกด้วยว่าถูกไม่ถูกนะอันดับแรกเลยคือธุรกิจอสังหาห้องเช่าบนแอปพลิเคชันจีนถูกไหม
ใช่ค่ะ
เปิดค่ายมวยไทยที่จีน
มีค่ะ
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้ว คนที่เป็น member เราคือคนจีน
คนจีนหมดเลยค่ะแล้วตอนแรกเนี่ยไอซ์เป็นผู้นำเทรนด์ที่ ผู้หญิงจีนพาผู้หญิงจีนมาต่อยมวย
อืม
เคยชอบต่อยมวยด้วยความที่เราโชคดีมีเพื่อนดี
อืม
เพื่อนก็ชวนเราแนะนำว่าเฮ้ยเนี่ยเขาอยากทำค่ายมวยไอ้ก็แบบ เนี่ยไอ้มีพอรู้เรื่องมวยบ้างเขาก็บอกว่า
เออ
พอแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันปุ๊บเขาก็เลยบอกโอเค งั้นมาเป็น partner กันไอ้ก็ เหรอชัวร์จะดีเหรออะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกโอเคงั้นได้ไม่มีปัญหาอะไรก็ทำมาด้วยกันก็มีแบบ
อืม
ได้กำไรบ้างไม่ได้กำไรบ้างจนตอนนี้มันอยู่ตัวของมันแล้วค่ะพี่พีเค
แล้วใครเป็นคนสอนนะ
มีครูไทยไปสอนค่ะ
บินไปที่นู่นเลย
ใช่
ครูกี่คน
ตอนนี้มี2คนค่ะ
โอ้โหสุดยอดอ่ะอ่ะ เปิดค่ายมวยแล้วสำเร็จแล้วเปิดโรงเรียนที่เซี่ยเหมินโรงเรียนสอนอะไรอ่ะ
เป็นโรงเรียนคือจริงๆอ่ะมันไอไม่ได้เปิดมันก็คือมันเป็นจังหวะที่ไอเดินทางไป งานของคุณพ่อแล้วเรามีโอกาสได้เจอเจ้าของโรงเรียน
อืม
ซึ่ง3 ปี 4 ปีที่แล้วเนี่ยเขาก็หาช่องทางที่อยากจะมาเปิดเอเจนซี่ในเมืองไทย
อืม
แล้วตัวเขาเองเขาเป็นเจ้าของโรงเรียน เหมือนเขาเรียกว่าโรงเรียนเตรียมเข้ามหาลัยป่ะคะ
อืม
ประมาณนั้น20 สาขาในประเทศจีนก็มีเยอะมากหลักๆก็เซี่ยงไฮ้ปักกิ่งเซี่ยเหมิน แล้วพอเขามาคุยกับไอซ์เนี่ยด้วยความที่เราก็โชคดีค่ะที่เราได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่
อืม
เขาก็เลยไอก็เลยพาคุณพ่อคุณแม่ไป
อืมก็เลยไปเปิดเดี๋ยวก่อนแล้วโรงเรียนสอนก็คือสอนเด็กก่อนเข้ามหาลัย
ใช่ ใช่ค่ะ
ภาษาจีน
ใช่แล้วไอก็เหมือนเอาวัฒนธรรมไทยให้เขาได้รู้ว่าวัฒนธรรมไทยของเรามีอะไรบ้างแล้วภาษาไทยของเราเนี่ยมีอะไรส่วนเขาเองเขาก็ตอนแรกเนี่ยไอก็มีเปิดบริษัทที่ ถนนรัชดาแต่พอโควิดปุ๊บไอก็ต้องหยุดทุกอย่างลงก่อน
อืมอ่ะอีกอย่างหนึ่งอันนี้อธิบายพี่ฟังหน่อยร่วมทุนกับ
ใช่
partner อเมริกันซื้อวิลล่าบนเกาะที่ประเทศกรีซเหรอ
จริงๆไม่ได้ซื้อค่ะ
<laughs> เนี่ยทีมงานบอกมาอย่างเงี้ย
จริง จริงๆไม่ได้
คุณฟังดูเป็นอภิมหาเศรษฐี
ไม่
เดี๋ยวเราต้องเกาะ
มากเลย
แบบ
ไอแล้วนะไปเที่ยวขอนอนหน่อยที่กรีซ
ไม่แบบดูรวยมากจริงๆไอ้ไม่ได้ซื้อก็คือเป็นของเขาอีกเหมือนเคยก็คือมันเป็นเขาทำอยู่แล้วแล้วด้วยความที่ เราเนี่ยชอบทำแบบ marketing การตลาด
อืม
แล้วเขารู้จักกับคุณแม่พอมานั่งคุยกันอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบ เขาอยากหาอะไรทำที่เมืองไทย
อืม
แล้วไอก็ ชอบกรีซพอไอชอบกรีซไอก็หาแบบร้านอาหารนู่นนี่นั่นจนกระทั่งมานั่งคุยกับเขาเขาก็เลือกแบบค่อยๆเปิดค่อยๆพูด เขาก็เลยแบบโอเค แบบ you มาลงทุนกับฉันไหม
อืม
แบบ เนี่ยฉันให้แบบสิทธิ์ you เลย ไอก็ลองดูค่ะไม่เป็นไรก็ ขอตังค์คุณแม่ล่ะค่ะพี่พีเคก็ถือว่า
อืม
เราก็ยืมแม่ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเข้าใจ เงินแม่ก็คือเงินลูกนี่แหละเอาอะไรกันมากมาย
<laughs> ใช่ก็เลยไอ้ก็เลยก็ถือว่าแบบ ไอ้ก็ถือว่า มันก็เหมือนเวลาถ้ามันประเทศเปิดนะคะไอ้ ชอบไปเที่ยวต่างประเทศอยู่แล้วแล้วถ้าเรามีเพื่อนมีพี่อะไรเงี้ยเพื่อนเพื่อนที่เรารักหรือพี่ที่เรารักไปกับเราเหมือนเขาก็ได้อยู่บ้านกับเราอะค่ะ
ตินาในช่วงโควิดแบบเนี้ยเมืองจีนยังน่าลงทุนอยู่ไหม
น่าลงทุนไม่ลงทุนต้องถามไอซ์เลยคือหนูอะแบบลงทุนที่จีนหนูก็แบบทำแค่ร้านอาหารเป็นชิ้นเดียว
ในมุมมองของเรา สมมุติถ้าเรามีเงินเต็มกระเป๋าเนี่ยณตอนนี้เมืองจีน
ต้องชะงักไว้ก่อนเพราะว่าตอนหลังจากปีที่แล้วใช่ไหมคะต้นปีหนูทำเป็นสกินแคร์เป็นแบรนด์ของตัวเอง กะว่าอยากจะขายโซนจีนอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอเจอโควิดปีก่อนก็แย่เลยก็คือต้องเปลี่ยนแผนจากที่ขายอยากจะขายต่างชาติก็เลยเปลี่ยนแผนมาขายในไทยก่อนค่ะมุมตินายังไม่ค่อยน่าลงทุนเท่าไหร่เขาจะมีตังค์คือตอนนี้คือ save ไว้ก่อน save money ไว้ก่อนรอโควิดซาแล้วค่อยลงทุนดีกว่าค่ะ
เนี่ยอยากจะให้นักธุรกิจทั้งหลายที่เป็นแฟนรายการได้ดูแล้วเอามาเก็บเป็นความคิดกันละกันคือเงินน่ะมันอยู่ในกระเป๋ามันไม่หายไปไหนหรอกแต่ถ้าเกิดไปลงทุนถูกที่มันก็จะเพิ่มขึ้นมาอย่างมหาศาล
ค่ะ
อ่ะนั่นคือความคิดเห็นของตินาไอซ์ว่าช่วงโควิดแบบนี้จีนน่าลงทุนไหม
ไอก็มีความเห็นเดียวกับตินานะคะจริงๆซึ่งไอว่าตอนนี้คือถ้าเราเก็บเงินให้มันแบบนิ่งมากได้มากที่สุดเท่าไหร่ก็ยิ่งดีอะค่ะก็ต้องเลือกที่จะลงทุนที่เวลาแล้วก็หลายๆอย่างด้วยความเหมาะสมอะค่ะ
อ่ะสมมุติว่าโควิดหมด สมมุตินะโควิดหมดเรามีเงินในกระเป๋า เราจะไปลงทุนที่จีนทำอะไรดี
สำหรับไอนะคะ ไอจะเอาของไทยไปขาย
เหรออย่างเช่น
ก็คงเป็น อะไรที่เรารู้กันดีกว่าค่ะเดี๋ยว
ไม่บอกเดี๋ยวคนเอาไปขายเพราะว่าเคยแอบคุยกับไอซ์ช่วงไม่กี่เดือนไปนัดกินข้าวกับไอซ์แล้วก็เอ๊ะหรือเราเอาอันนี้ไปขายกันดีนะอย่างเงี้ย
คนเอาไปขาย ใช่ใช่
อ๋อคิดว่าเอาอะไรบางอย่างซึ่งไม่บอกด้วย
ไม่บอก
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวบอกแล้วเดี๋ยวคนเอาไปขาย
เออก็จริง
ต้องบอกว่าบอกได้แค่ว่าเป็นของไทยค่ะ
ตาม
แค่นั้นอันนั้นความคิดไอซ์นะแล้วตินาล่ะตินาคิดว่าพอหมดโควิดปั๊บมาเอาอะไรไปลงทุนที่จีนดี
ก็คิดเหมือนไอซ์แหละค่ะ
นอกเหนือจากไอ้สกินแคร์ของคุณนะ
ก็คิดเหมือนไอซ์อะของไทย product ไทยที่เป็นอาจจะเป็น handmade ของไทยหรืออะไรอย่างเงี้ยที่ มันดูแบบ สวยๆมี value หน่อย
เปิดเป็นร้านเลยเหรอ
ออนไลน์ก็ได้ค่ะเถาเป่าตลาดเขาใหญ่มาก
ใช่ เถาเป่าเหมือน Shopee อ่ะพี่เค
อ๋อ
เหมือน
ซึ่งมัน
ออนไลน์แพลตฟอร์มที่ใหญ่ที่สุด
ใหญ่มาก
ขอโทษบอกเขาเป่าพี่ที่ถึงนั่งกินอาหารทะเลอยู่ <laughs> พี่นึกว่าเขาชื่อเป่าพี่ไม่รู้ เขาเป่านี่คือขายของออนไลน์
ใช่
เอา
ใช่
ค่ะ
ของไปลงที่นั่นได้
ใช่
นั่นแสดงว่าตัวเราสองคนก็ไม่ต้องไปเมืองจีน
ใช่
ก็ต้องมีคนส่งอยู่ที่นู่นค่ะ
ต้องมีคนอยู่ใช่ค่ะ
คนส่งหมายถึงว่าสมมุติว่าเราส่งสมมุติไอซ์มี staff ดูแลอยู่ที่เซี่ยงไฮ้คนนี้ก็จะเป็นคนกระจายของไปทั่วทุกเมืองจีน ค่ะ
โอกาสที่สิ่งนี้จะเกิดขึ้นคิดว่าเมื่อไหร่
ไอไอไอ
ต้องรอคนนี้เขาว่างก่อนคนนี้เขาไม่ค่อยว่างเท่าไหร่
ไอโฮ
เอ้าก็ตอนนี้มันช่วงโควิดทำไมไม่ว่างอ่ะ
โอ้พี่เคคือหนูเนี่ยคือหนูเป็นคนไม่ เมื่อก่อนเนี่ยจะเลือกงานมากแต่พอโควิดปุ๊บเนี่ย ทำทุกอย่างทุกอาชีพที่ไม่เคยทำแล้วก็ คือทุกอาชีพได้เงินไม่ได้เงินเราทำไปก่อนไม่เป็นไรเราถือว่าเราช่วยเขาแล้วมันทำให้ความคิดหนูอะเปลี่ยน ไปจากเมื่อก่อนมาก คือต้องใช้คำว่าไม่เลือกงานไม่ยากจนค่ะ ใช่
ถ้างั้นพี่ถามได้ไหมตอนนี้ที่เมืองไทยอ่ะไอ้ทำงานอะไรบ้าง
หลักๆเลยนะคะตอนนี้ก็รับราชการอยู่ค่ะ
ที่มารายการเราครั้งที่แล้วใช่ไหมดูแลเรื่อง Cyber Security
ค่ะ
อันนั้นคือทุกวันทั้งวันเลยป่ะ
ทุกวันค่ะ
แล้วมีอาชีพอื่นมีอาชีพเสริมด้วยไหม
ก่อนหน้านี้ที่บ้านไอ้ทำอะไรเกี่ยวกับพวกแบบ zipline อะค่ะแต่ตอนนี้ก็แย่เหมือนกันค่ะก็ต้องปิดลงไปเหมือนกัน ใช่
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือรับราชการไปก่อน
ใช่
เอาแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดพอหมดโควิดปั๊บเนี่ยเราสามารถลาราชการไปอยู่เมืองจีนอีกได้ไหมหรือเขาสามารถโคกันได้เลย
คือตอนนี้ก็ต้องเอายึดราชการเป็นหลักก่อนค่ะพี่พีเคเพราะยังอนาคตมันไม่มีความแน่นอนเลยพอโควิดมาทุกอย่างมันแบบมันไม่รู้จะไปทางไหนเลยในมุมมองธุรกิจนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่ไอเห็นก็คือ ธุรกิจออนไลน์นี่กำลังไปได้ดีมาก
เหรอ
ใช่
เอาจริงๆนะเพราะทุกคนตอนนี้ก็อยู่บ้านกัน
ใช่
คือไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ซื้อของหรือว่าส่งอาหารทุกอย่างมันขึ้นกันหมดเลย
ใช่
ตินาล่ะ ใน7วันทำอะไรบ้าง
7วันนะคะ
ณตอนนี้ที่ใช้ชีวิตอยู่เมืองไทย
ปัจจุบันนี้นะคะก็ ทำเป็นดีเจประจำที่ Mellow 97.5 นะคะของ MCOT แล้วก็ เล่นประจำที่6ฉากครับจานค่ะคุณครูเพ็ญศรี
ครับผม
ค่ะ
อันนี้ก็คืออาชีพของเราณตอนนี้
ค่ะ
แต่เราก็มีความสุขแค่นี้จะเอาผู้ชมอย่างนี้นะครับว่าเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาคุยถึงเรื่องของแนวคิดแล้วก็มุมมองการลงทุนในหลากหลายรูปแบบในสไตล์ของแขกของผมทั้งสองท่านวันนี้ว่าเขามีเคล็ดลับยังไงและทำอะไรอ่ะที่ชื่อเขาสองคนน่ะถึงไปอยู่ถึงเขาเรียกว่าไปประสบความสำเร็จในวัย under 30 ได้สักครู่เดียวที่เรื่องจริง Night Life ครับ เรื่องจริง Night Life